สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ แซ่บนัวครัวสาวอีสาน มื้อนี้สาวอีสานสิมาเฮ็ดเมนูซุปบักเขือค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กะทอดปลาทูก่อนนะคะ เฮาสิแกะปลาทูใส่นำค่ะ อันนี้นะคะ กะสิเป็นบักเขือที่เฮาต้มไว้ค่ะ แล้วก็คั่วพริกก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปซุปกัน นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตำค่ะ ตำพริกก่อน หลังจากนั้นเราก็ใส่บักเขือค่ะ บักเขือที่เราต้มลงไปเลยค่ะ มะเขือนี่ต้มใส่น้ำปลาแดกเด้อค่ะ แล้วก็ตำมะเขือนะคะ ให้ละเอียด พอเราตำละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิใส่เนื้อปลาทูลงไปนำค่ะ นี่เนื้อปลาทูที่เราฉีกแล้วนะคะ ตำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ น้ำปลาร้าที่เราต้มกับมะเขือนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะพี่น้อง แซ่บมากค่ะ เมนูนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง ง่ายๆ แต่แซ่บ พอใส่ผงชูรสแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดของเรานะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ของเฮามีแต่ผักหอมเปรย์นะคะ มื้อนี้เฮาก็ใส่แต่ผักหอมเปรย์ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ซุปบักเขือสาวอีสาน ตักพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะ ง่ายบ่คะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ